ผู้ปกครองทุกท่าน ลุกได้เลยนะครับ เข้าไปในสนามเลยนะไม่ ต้องเกรงใจนะครับ ตามอัธยาศัยหรือจะถ่ายเดี่ยวหรือจะถ่ายคู่กันจะลงโปรไฟล์สวยๆก็ได้นะครับคุณพ่อคุณแม่เรียนเชิญนะครับ ครับทีมดอนเมืองนะฮะให้เบอร์โทรไว้ที่ผู้บริหารได้เลยนะกรรมการ นะฮะถ้าจะมาร่วมกิจกรรมกับเรานะฮะคาเซนกรุ๊ปนะฮะสังเกตที่หน้าเสื้อสปอนเซอร์หลักนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับวงเล็บนะฮะผมไม่มีค่าสมัครนะครับ นะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่ามีทีมหลายทีมจ้องที่จะมาเสียบกับเราแม้กระทั่ง Air Force นะฮะ แล้วก็คิกสตาร์ท ไม่ใช่ฟิกครับฟิกนะฮะฟิกอะคาเดมี่ หลายๆที่ด้วยกัน แต่ขอทุกรุ่นนะฮะขอทุกรุ่นทั้งหมด4รุ่นด้วยกัน นะครับ ภาพสวยๆฮะ ภาพนิ่งชัดๆแจ๋วๆแล้วก็ภาพชัยโย
เก็บไว้ให้ค่ะนี่ แล้วจะมาหรือยัง จะมาหรือยัง
มาแล้วไม่สบายรถ มีอบ ไม่มีรถ
เหนือสิ่งอื่นใดก็กับผมผู้บริหารทันเดอร์นะฮะ จะขาดตกบกพร่องในประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะฮะ ช่วงเทศกาลวันพ่อนี่ก็ขอทุกท่าน เดินทางและขับรถยนต์โดยปลอดภัยโชคดีมีชัยนะครับ อากาศดีๆนะฮะก็
จะไปตอนก่อนเรียนพิเศษหรือจะไปหลังเรียนพิเศษ ก่อนเรียน พิเศษเสร็จไปบ้านไอคิว ก็ เรียนพิเศษอะ ไม่เรียน ไม่เรียน
ไอเควอะป่ะ อะไรนะ เดี๋ยวช่วยกันขนของ
คุณ ชัยสิทธิ์ฮะ แม่ป๊อปปี้นะฮะที่จะเตรียมเด็กไปวันที่ 6 นะฮะ เดี๋ยวลงมาพบข้างล่างนะจดรายชื่อไปแล้วขอเบอร์ผู้ปกครองไปด้วยนะครับ เด็กรุ่นไม่เกิน10 ปีที่จะไปแข่งที่รามอินทรา นะครับเตรียมพร้อมว่าเดี๋ยวเด็กจะได้บอกผู้ปกครองได้ว่าผู้ปกครองสะดวกไหม นะครับ นะพี่ประสิทธิ์ก็อยากจดรายชื่อรับเบอร์โทรไปนะพี่ประสิทธิ์เนาะ นะฮะเตรียมไว้เด็กจะไปหาประสบการณ์นะฮะรุ่นไม่เกิน10 ปีที่รามอินทรานะครับวันที่6แต่ถ้าผมกลับมาจากต่างจังหวัดเดี๋ยวผมจะไปร่วมกิจกรรมด้วยนะฮะ ค่าสมัครค่าใช้จ่ายอยู่ที่ทันเดอร์นะครับ และรบกวนผู้ปกครองพาไปก่อนนะ คุณครูน่าจะออกต่างจังหวัดหมดนะครับ
มันไม่เก็บรองเท้ามันดูดิ
น้ำคุณครูได้ยังครับ น้ำคุณครูนะฮะ
ไอ้ผมได้ยัง น้ำมันได้ยังเอาน้ำไหม
รุ่นน้องเดินหารุ่นพี่นะครับเป็นภาพที่สวยๆนี่เป็นระเบียบของคุณครูนะครับ
ไปเรียนอ่ะ อ้าว เหรอ ยังไม่
เรียนยัง เที่ยงครึ่งนะดู LED ตรงเนี้ย
หลังจากเหน็ดเหนื่อยกันมาร่วมปีนะฮะก็จะหยุดสักหนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วก็ช่วงปีใหม่ช่วงนี้ ช่วงเทศกาลก็จะปล่อยให้คุณครูและผู้ฝึกสอนหลายท่าน นะฮะไป ทำกิจกรรม เกี่ยวกับครอบครัวนะฮะพักผ่อน ซึ่งก็อากาศดีๆนะฮะแต่แนะนำนะฮะภูทับเบิกอย่าขึ้นนะครับช่วงนี้นะฮะกระแสข่าวมาอีกแล้วครับรถติดน่าดูเลยครับ ผมมีรุ่นน้องอยู่ที่นั่นนะฮะช่วงนี้ถ้าจะขึ้นภูทับเบิกต้องเดินทางโดยวันธรรมดาดีกว่าแนะนำศุกร์เสาร์อาทิตย์ อย่าเด็ดขาดครับ นะฮะ อากาศดีจริงแต่ว่ารถค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แล้วบอกผู้ปกครองท่านด้วยสักนิดนึงนะฮะเรื่องเสื้อน้องนะครับที่เขียนว่าตา Immortal นะฮะให้คุณพ่อคุณแม่ใช้เตารีดนะฮะแล้วก็เสื้อทับอีกทีหนึ่งรีดเข้าไปเฉพาะ Immortal Thailand ที่มีธงชาติไทยกับธงชาติอเมริกานะฮะเฉพาะอันเดียวนะฮะเพราะบางทีเขาเฟกมาไม่ค่อยดีรีดให้สักหน่อยนะฮะเอาเสื้อทับไป แล้วเอาเตารีดรีดทับเบาๆนะอุ่นๆนะฮะ แต่บอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะฮะที่เขียนว่า Immortal Thailand นะฮะ ที่มีธงชาติไทยกับธงชาติอเมริกานะฮะนี่ก็เป็นสปอนเซอร์หลักของเราเช่นกันอมตะนะฮะ Immortal อมตะนะฮะ ช่วยเอาเตารีดรีดให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคุณแม่นั่ง เดี๋ยวให้คุณครูเซ็ต เป็นเฉพาะบางตัวด้วยแต่ก็รีดไปก่อนแล้วกันนะอุ่นๆนะฮะเอาเสื้อทับแล้วก็รีดอีกทีหนึ่ง
อะไรกันนะ ไปไหนกัน ไปลูกไปเสร็จยังไง
ไปนะ ไม่ต้องหรอก ไอคิวอะกลับกับใครอะ
เผื่อเล่นของเล่น
ร้านไม่เล่นสิ
ร้านเล่นไหม ไม่เล่น พ่อกับ พี่เจฟหลุดบังคับผมทีไรได้ผมที่ไหนก็บังคับผมทีไร
เฮ้ยขอไลน์กลุ่มดอนเมืองหน่อยดิ มันผมเปลี่ยนโทรศัพท์
เดี๋ยวให้
ไลน์อะไรนะ ฮะ